สวัสดีครับผม พอดี <coughs> เหมือนเดิมได้ของมาใหม่นะฮะสดๆร้อนๆเลย พอดีพี่ที่รู้จักเขา โพสต์ขายพอดี ผมก็เลยช่วยซื้อเข้ามาหน่อยนะ สำหรับตัวนี้เป็น Ultraman นะฮะคอสมอสเนาะ คอสมอสชุดผ้าเป็นงานเก่างาน บันเพโตนะฮะปี หาข้อมูลมาเป็นปี 2001 นะปี 2001 รู้สึกว่า เซตนี้เขาจะ มีกันอยู่2ตัวเนาะ เขามีกันอยู่2ตัว ซึ่งผมได้มานี่ก็ลองของเลยก็คือ ไม่รู้ว่าก็คือมือสองอะฮะผมได้มานอกกล่องเนาะ ลองของเลยคืออะไร แขนข้างเนี่ยฮะสังเกตไหมว่ามันงอเงี้ยคือ หักครับ <coughs> เจ้าของเก่าเนี่ยเขาคงจะแบบว่า เขาคงจะเล่นท่าไหนไม่รู้อะคือหักเลยอะหักแบบหัก คือผมดัดไงคือข้างนี้ขยับได้ปกติเนาะ ข้างนี้ขยับได้เนาะแต่พอมาข้างนี้ โป๊ะเลยครับ ผมก็เลยทำการรื้อนะฮะเนี่ยคือต้องแบบดึงเนี่ยเปิดเสื้อฮะแล้วคือพวก งานพวกนี้เขาไม่เหมาะกับการที่ เขาไม่ต้องการให้เราถอดชุดออกอะ่ะ ผมมันจะใส่กลับไม่ได้นะผมก็เอาจนได้อะปรากฏว่า มาเห็นข้างในว่า เขาพอก อีพ็อกซี่ไว้อะ คือพอกแข็งเลยเพราะว่ามันหัก ผมก็เลยแบบโอ้โห นี่ถ้าไม่แกะนี่ไม่รู้เลยอะไม่งั้นเขาคงจะหักหนักกว่านี้ ผมก็เลยต้องซ่อมนะฮะได้มานี่ซ่อมยับเลย น้องนี่แซวกันหมดเลยโดนย้อมมาแล้วอะไรเงี้ย ก็ไม่เป็นไรผม ก็ผ่านไปด้วยดีนะฮะ ถ้าพูดถึงภาพรวมงานก็มันก็โอเคนะผมว่าโอเคจุดขยับได้ เยอะอยู่ระดับกลางๆนะฮะสำหรับ figure เนาะ อย่างท้องอะไรอย่างเงี้ยก็โยก เนี่ยงอได้อะไรได้ถือว่าโอเคละข้อต่อข้ออะไรก็โอเคหลวมๆหน่อยฮะตามภาษาของนอกกล่องเนาะมือสอง เขาก็ยังดีนะพี่เขาก็ยังดีก็ <laughs> ส่ง ให้ไอ้นี่มาด้วยเนาะ ให้มาคู่กัน พูดต่อว่าซีรีส์นี้เซตนี้สำหรับคอสมอสเนี่ย ผลิตมา2ปี 2001 นะฮะ ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเขาจะมีกัน2ตัวก็คือมีร่าง หลักสีน้ำเงินอีกตัวหนึ่ง ในแพ็คเขาก็จะมี เป็นโมเดล figure นะฮะ figure ตัวเล็กยืนฐานเป็นสัตว์ประหลาดคู่ให้มาด้วยนะฮะ เพราะ แพ็กเกจก็จะเป็นแพ็คเลยไม่ใช่กล่องไม่ใช่อะไร แต่เซตที่ผมตามหานี่ก็คือจะเป็นเซตแรกงานปี 2000 นะฮะเขาจะมีกันอยู่3ตัว มีอุลตร้าเซเว่นอุลตร้าแมนแล้วก็ทีก้านะฮะ ซึ่งสวยมาก ผมเห็นหลุดมาบ่อยมากเหมือนกัน ก็คือหลุดนอกกล่องมาขายกันเยอะ ตอนนั้นไม่ได้สนใจ หรือบางทีก็ซื้อไม่ทันอ่ะ โดนคนเอาไปซะก่อนอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนี้ผมได้เซเว่นมาแล้วนะ มีคน inbox มาหาผมเรียบร้อยนะ พอผมได้ตัวนี้ปุ๊บผมถาม ก็ถามเลยว่ามีใครมีหรือเปล่าอะไรเงี้ย ซึ่งโชคดีที่ว่าได้เซเว่นมาเป็นของใหม่เลย พูดกันถึงเรื่องราคา ราคาไม่แรงครับสำหรับชุดผ้าแบบนี้ ถ้าคนเล่นของเล่นชุดผ้าจะรู้เลยว่า ยิ่งแบบเล่นมาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนอ่ะ คือสมัยก่อนตั้งแต่ผมเด็กๆ ผมรู้แค่ว่าของเล่นชุดผ้า figure ชุดผ้าเนี่ย มันเป็นของเล่นที่เกินเอื้อมมากฮะเพราะว่าราคาเข้าไทย เหนาะๆก็9,000อ่ะ 9,000 หมื่นอ่ะ ใช่ไหม ซึ่งมันก็ต้องเป็นความฝันของแบบ คนที่เก็บสะสมมาตั้งแต่เด็กๆอย่างผมเนี่ย ไม่มีปัญญา เดี๋ยวนี้ก็ซื้อได้ อย่างงานแบบเนี้ย BP เนาะบาเพโตก็ราคาอยู่แค่หลักร้อยครับ อยู่ที่หลักร้อยก็ ความที่มันเป็นงานเก่า ก็ขึ้นอยู่อีกว่า คนปล่อยเขาจะปล่อยเท่าไหร่แค่นั้นเอง นะฮะ แต่ไม่แพงมาก งานโอเค ตัดเย็บโอเคครับ ถ้าเป็น Ultraman ตัวแรกนะ จะสวยมาก สวยจริงๆ คือสวยอะแล้วก็คือขาจะไม่แบบอย่างเงี้ย ไม่หลุดออกมาอย่างนี้ด้วย ก็คือมีความแบบมีความเป็น Ultraman อะไม่ใช่เหมือนคนใส่ชุดอย่างเงี้ย นะฮะแต่ก็โอเค ไม่เป็นไร เนาะ อันนี้เอามา ว่างพอดีก็เลยไม่รู้จะทำอะไรถ่ายรีวิวดูแล้วกัน นะฮะ หัดรีวิวทำไปเรื่อยๆ ก็โพสท่าได้อิสระ ก็ถือว่าโอเคนะ ขยับข้อตรงข้อต่อแต่ข้างนี้ไม่กล้าเลยเดี๋ยวหักอีกนะ ก็ถือว่า โอเค เผื่อมีใคร ถ้ามีใครมีงานตัวแบบนี้นะฮะ เป็นงานบันเพตโต้นะฮะ BP นะ ทักหาผมได้เลย ถ้าสมมติจะปล่อยนะ ผมรับซื้อเพราะว่า รวมชุด1ชุด2มันก็เท่ากับว่ามี 5ตัวเนาะ ซึ่งผมได้มาละ2ก็คือตัวนี้แล้วก็เซเว่นกำลังตามมานะฮะกำลังตามมาหาผม ก็เท่ากับขาดอีก3นั่นแหละ ก็เอามาให้ดูกันครับของเล่นเก่าๆ ราคาไม่แพง งานเก่าๆ แบบสวยๆแบบนี้ นะฮะเผื่อมีใครอยาก ไปตามหากันบ้างนะฮะ ขอบคุณมากครับผม